โอเคนะ แล้ววันนี้ผมก็จะมา วันนี้ผมก็จะมาอ่านการ์ตูนที่ผมเขียนขึ้นมาเองนะฮะคือ ark มือถือ จึง จึงต้องการภาค The Island นะฮะ ซึ่งหน้าปกน่าสนใจ ซึ่งแบบผมยังไม่ได้รวมเล่มเลยเฮ้ยเสียงอะไรอะ ตามหา artifact ครบแล้ว ก็ หาเพื่อนกันเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นเสียงทีเล็กนะเสียงทีเล็กอย่าคิดอะไรมาก เออ ทีเล็กทีเล็กมาได้อย่างไร มีกระโลก็ตีนโอเค แต่จะสั้นนิดนึงก็โอ้ทีละเป็นอ่ะอ่ะ เฮียไม่คุณต้องทำเสียงเอฟเฟกต์เองด้วยไม่ทั้งหัวใจนะฮะ เอาเรื่อยเรื่อยเรื่อยเฮียกูตัดต่อเป็นกูทอดสดเลย มา วิ่งไปเลย จะวิ่ง ตามไปตามไป เฮ้ยขอบคุณที่รอเรานะ ที่ นี้ก็ดกตั้งไปที่ ทีแฟก ดีไฟ ใช่ดิ สิบสองชั่วโมงต่อมามามา โอเคสองชั่วโมงต่อมาอ่ะ เราเตรียมของอะไรพร้อมแล้วใช่ไหม ใช่ แล้วตรงข้างหน้าไป ไม่ ไม่แล้ว มาแล้วก็เปลี่ยนไปอีกหน้าหนึ่งเลยอ่ะคลิปนี้จะเร็วแหละ ค่า อ้าวหู อ้าอ้าเฮียไม่อะไรวะเนี่ย มันคือเสียงไดโนเสาร์นะอย่าคิดอะไรมากนะฉันคือเสียงไดโนเสาร์ กีก้ามา ได้อย่างไร มาได้อย่างไร อ้ากูไม่รู้ <laughs> กูไม่รู้ แล้วต่อไปก็ ตัดไปเลยฮะห้าชั่วโมงต่อมามามา ดีโอเค โอ้ โอ้โหเกือบไม่รอดเนี่ยมาถึงที่นี่ ได้ถึงที่อัญเชิญบอสแล้ว คงแบบ นี้ ที่รอดมาได้ บุญ บารมีที่รอดมาได้ รอดโอ้โหรอดมาได้ยังไง แล้วก็ไปวัดกันเลยอ่ะ เริ่มอ่ะ โอ้โหเขียนนี่เลย ใน อยู่ที่ไหน แล้วอยู่ในอยู่ตรงไหนอยู่ในกระป๋องนี่โอ้โหกูอ่านออกได้เยอะนะ โอ้ เดี๋ยวต้องใช้ มีของ ที่เหลือรัดมันไปให้การให้หมด สามชั่วโมงต่อมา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  โอเคคลิปนี้แบบ อืม โอ้จะเสร็จดี โอ้เกือบตายดิ โอเค มาประมาณนี้อ่ะ มันก็มาจากนี้ ไปไหนอ่ะไม่รู้ อะไร โอ้โห อะไร ไม่ใช่ดิเดี๋ยวนะ ที่เตือนพาที่ไหนให้ ไป หนึ่ง ตึงมาที่ทะเลทราย โอ้โหไม่น่าเรียนเลย แล้ว ตัว อะไรเนี่ย มาได้อย่างไรตัว ตัวเพลงอะไร ความโอ้โหตัวเงินตัวทอง ตัวอะไร ตัวอะไรวะนั่นน่ะ ได้ใน ตัวอะไร กูยัง ทำไมกู โอเคมาประมาณนี้อ่ะเธอเรื่อง ก็วิ่งแล้วดา To be continue อ่ะ นี่หัวแนะนำตัวละครเถอะ อยู่ใน ช่วงแนะนำไดโนเสาร์และตัวละครอ่ะ ชื่อว่าไททันนะชื่อว่าไอ้บ้า ชื่อว่าไอ้ มา ชื่อว่า ไอ้บ้าไดโนเสาร์ฮะชื่อว่า ไอ้หมอ ชื่อว่าไอ้ผมส้มไม่ใช่ไอ้ผมเหลือง อ่ะข้อต่อไป และทีเล็ก อ่ะ เทอร์นาดอนทาปีจารา มิกาโลซอรัสอ่ะ คาชาโลรอนโตซอรัสไม่ต้องสนใจอะไรมากฮะ อยู่ไทยนัท พาราเซราเทเรียม ผู้ถ่ายอะไรของกูอยู่เนี่ยบันบันตู้ อัลโลซอรัสอ่ะ คาโนซอรัส จิกกินโนโตตรัสอ่ะ อูเซีย ฟอลูโคสลัส ฉายานักสู้ทะเลทราย พอเมืองจากเมื่อ ดินแล้วรอเหยื่อ มาติดที่มาที่อยู่ เกิดและจะลากไป สู่ใต้ดิน มาโซจุ โอเคเข้าตัวสุดท้ายแอร์แคนโทสลัส อ่ะ ก็ขอบคุณที่อ่านจบ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูอังกูเห็นแล้วถ้าเกิดไกลๆแบบนี้มันมองไม่เห็น อ๋อไม่ รอต่อตอนต่อไปฮะมีลูกอัลโล แม่ง อัดอะไรของกูอยู่วะเนี่ย อืมท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมไม่ต้องสนใจเลยมากฮะ โอเคแบบผม หมายถึงแบบผมแบบง่ายมากเลยนะผมแบบ เลยนะผมเขียนเนื้อเนี่ยผมเขียน ผมเขียนเนื้อเรื่อง ark อะไรเล่นๆนะนะไม่ต้องสนใจอะไรมากนะ ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะเพราะว่าแบบ <laughs> เพราะว่าเนื้อเรื่องหลักมันไม่ใช่แบบนี้อยู่แล้ว เนี่ยก็ไป search หาได้เลยนะคะแบบอ่ะ <laughs> เนื้อเรื่องเนี่ย มันจะขึ้นแล้วนะคะมีช่องหนึ่งสรุป เนื้อเรื่องมาให้แล้วนะแต่ไม่ใช่ผมอะ โอเค ซึ่งมันเป็นเนื้อเรื่องของ พี ซี